ครับอันนี้เป็นเรากำลังออกจากวัดภูเขาควายนะครับทุกท่าน
โอ้ยภูจริงๆนะเนี่ย
เออขึ้นภูมาเลยนะครับทุกท่าน
เออถนนดูสิ
อ่านะครับเนี่ย
อืม
แต่ว่าตรงนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวเราจะจอดเก็บภาพตรงนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวถ้า ถ้าเอฟ ซี อ่าอ่าสงสารครูรัฐเนาะกดไลค์กดติดตามกดแชร์คุณรัฐเลย
ไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
ครูรัฐจะออกรถอะไรนะโฟวิวโฟวิวโฟวิว
เอาโฟวิว ตอนนี้เป็นรถเก๋ง
รถเก๋งค่ะ
นะสู้มากเลย
ทุรักทุเรใจสู้ใจเกินร้อยเพื่อเอฟซี
อ่า สู้มากเลย
ค่ะเดี๋ยวเราจะคุณรัฐจะหาที่จอดนะคะก็จอดตรงนี้เก็บภาพนะคะ
โอเคคุณรัฐจอดตรงนี้ จะเก็บภาพนะครับเก็บภาพตรงนี้ให้ เอฟ ซี นะครับ
นี่บ่อน้ำก็มีด้วย
นี่ครับทุกท่านวัดป่าภูเขาควายนะครับทุกท่าน อ่าภาพอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ แต่ก็ ได้ได้นะครับทุกท่าน นะครับต้องขออภัยมืออาจจะสั่นนะครับ อันนี้เรียกว่า พระพุทธเจ้าองค์ดำนะครับทุกท่านอยู่บน ภูเขาควายนะครับ ก็สาธุสาธุครับมีคำกล่าวบูชาท่านด้วยนะครับ คำสวดบูชาหลวงพ่อพระพุทธเจ้าองค์ดำนะครับ สองฝั่งก็จะมี ภาพยักษ์นะครับ อ่า นอกจาก บริเวณนี้มีพระพุทธเจ้าองค์ดำแล้วนะครับก็จะมี พระ พระสังกัจจายนะครับทุกท่าน อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรนะครับทุกท่าน ทุกท่านพิจารณาเอาเองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีรูป น่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้สร้างวัดนะครับอ๋อ เป็นรูป รูปปั้นนะครับ รูปปั้นที่เรียกว่า หลวงปู่ลูกโลกเทพอุดรนะครับ ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ หลวงปู่รูปปั้นนะครับ หลวงปู่โลกเทพอุดรนะครับ ทุกท่านครับ ให้ดูบริเวณนี้แบบกว้างๆนะครับ เราจะเริ่มจากที่รูปหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ เป็นรูปปั้นแล้วก็มาที่พระพุทธเจ้าองค์ดำนะครับ แล้วก็พระสังกัจจายนะครับ ดูวิวนะครับ สวยมากๆเลยครับ อันนี้เป็นสิ่งก่อสร้างที่กำลังจะสร้างนะครับ เหมือนจะเป็นพญานาค แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่พญานาคนะครับ นี่ครับทุกท่านนะครับ จากบริเวณนี้นะครับ ทุกท่านก็จะมีสระน้ำนะครับ เหมือนกำลังจะก่อสร้างอะไรสักอย่างเหมือนกันนะครับ เราไม่มีข้อมูลนะครับ เราไม่เข้ามาไม่ได้เจอพระนะครับ ทุกท่าน นี่ครับบ่อน้ำที่ท่านกำลังจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับยอมรับเลยว่าวัดนี้วิวสวยทุกทุกมุมเลยนะครับ ครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูรูปปั้นนี้ชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกท่านจากรูปปั้นแล้วเราก็จะให้ดูวิวพาราโนมิกพาราโนมานะครับ บริเวณนี้นะครับ ทุกท่าน วัดป่าภูเขาควายนะครับ ทุกท่านมาโพไซมาเที่ยวสัมพันธ์บุกจะลืมแวะมานะครับ ทุกท่านนี่ครับวิวนะครับ สวยจริงๆ